ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นาย Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเรื่องลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ หวังหลินลอยที่ระดับต่ำใกล้เบื้องล่างทะเลด้วยธงในมือนี้เป็นธงวิญญาณที่มีวิญญาณผนึกไว้นับร้อยข้างในรวมไปถึงวิญญาณของซางมู่หยาจากก่อนหน้านี้ด้วยธงวิญญาณนี้เป็นของซางมู่หยามาก่อนและเขาคงไม่คาดคิดว่ามันจะเป็นหลุมฝังศพของตัวเอง หลังจากคุยกับซางมู่หยางหวังหลินจึงได้เรียนรู้ว่าทุกสิ่งในระยะหนึ่งร้อยกิโลเมตรนี้ถูกนับว่าเป็นขอบเขตของทะเลปีศาจมีสำนักน้อยใหญ่นับไม่ถ้วนในสถานที่แห่งนี้และสำนักปีศาจลบเองก็เป็นหนึ่งในนั้นระดับฝึกตนสูงสุดของสำนักคือเจ้าสำนักหลิวเสินผู้เป็นบรรพชนของซางมู่หยางเขาอยู่ที่จุดสูงสุดขั้นแกนลมปราณระดับกลางและเป็นคนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในแถบนี้ขอบนอกของทะเลปีศาจนั้นขาดแคลนทรัพยากรอย่างมากมีเซียนขั้นวิญญาณก่อกำเนิดไม่กี่คนที่อยู่ที่นี่ส่วนใหญ่พวกเขาจะอาศัยในส่วนกลางของทะเลปีศาจนอกจากนี้แล้วหวังหลินยังได้เรียนรู้อีกว่าไม่มีกระดูกอสูรวิญญาณตัวไหนอยู่ขอบนอกของทะเลปีศาจอสูรวิญญาณอันแข็งแกร่งพวกนั้นจะอาศัยในส่วนกลางทั้งหมดและหากมีสักตัวหลงออกมาที่นี่ก็ไม่ใช่สิ่งที่เซียนมารที่นี่สามารถสังหารได้แต่หวังหลินยังคงได้รับความรู้ที่มีประโยชน์อยู่บ้างภายนอกของทะเลปีศาจนั้นมีสามเขตที่อันตรายหนึ่งในสามเขตนั้นชื่อว่าหุบเขาซากศพที่มีกระดูกอสูรจำนวนมากหากสำนักใกล้ๆต้องการวัตถุดิบพวกเขาจะไปที่นั่นมีสิ่งประหลาดเกิดขึ้นบ่อยมากนั่นคือทุกครั้งที่อสูรวิญญาณเพิ่งตายไปจากศพใหม่ปรากฏขึ้นในหุบเขาซากศพบางตัวก็เป็นอสูรวิญญาณอันทรงพลังตอนที่ยังมีชีวิตทั้งยังไม่มีใครอธิบายว่ามันปรากฏขึ้นที่นี่ได้อย่างไรอย่างน้อยก็รู้ว่ามันตายไปแล้วในหุบเขาซากศพ แม้ว่าหุบเขาซากศพจะเป็นสถานที่ลึกลับตราบใดที่ไม่ได้เข้าไปส่วนกลางหุบเขาปกติจะไม่เกิดอันตรายร้ายแรงขึ้นส่วนกระดูกที่ซางมู่หยางใช้เพื่อจัดการกับผู้อาวุโสของตนเองนั้นมันก็มาจากหุบเขาซากศพเช่นเดียวกัน มันสร้างจากกระดูกอีกาเร้นลับ หลังจากศึกษาเป็นเวลานาน หวังหลินก็พบได้ว่าพิษนี้มีผลเฉพาะเซียนขั้นพื้นฐานลมปราณ ผลลัพธ์จะอ่อนแอลงมากเมื่อเผชิญกับเซียนที่แข็งแกร่ง ตอนนี้เป้าหมายของหวังหลินคือหุบเขาซากศพ เขาเหินไปอย่างรวดเร็ว ตรงไปยังทิศทางที่ซางมู่หยางชี้ เมื่อเขามาถึงสิ่งที่ข้างนอกหุบเขาซากศพ ก็คือภูเขาจำนวนมากนับไม่ถ้วน มีทั้งสูงและต่ำ และบริเวณนี้ก็มีทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็ก ที่นี่คือหุบเขาซากศพ หมอกที่นี่บางมาก และไม่ได้มีผลต่อการมองเห็นอีกต่อไป ทว่าขณะที่หวังหลินเข้ามา เขากลับรู้สึกว่าพลังงานหยินที่นี่แตกต่างจากคุณภาพพลังงานภายนอก หวังหลินสร้างผนึกและเริ่มร่างบทสวดทันที จากนั้นละอองแสงรวมกันด้านหน้า เขาจนในที่สุดมันก็ก่อร่างเป็นบอลสีขาว ไม่นานนักมันก็เปลี่ยนสีจนกลายเป็นสีฟ้า ดวงตาหวังหลินสว่างขึ้น นี่เป็นวิชาระบุชนิดของพลังงานหยินในบริเวณนี้ สีของบอลสว่างจะเป็นตัวบอกพลังทั้งสี่ระดับ นั่นคือ ม่วง ฟ้า เงิน และแดง เทียบเป็นสวรรค์ ปฐพี ลึกลับ และหยินแห่งความตาย นับตั้งแต่ที่แสงเป็นสีฟ้า สถานที่แห่งนี้ก็ถือว่ามีพลังงานหยินปฐพีที่หายากมาก หวังหลินสูดหายใจลึก และชี้ไปข้างหน้า บอลแสงลอยตรงไปทันที หวังหลินติดตามด้านหลังบอลแสงช้าๆ แล้วตรวจสอบสีของมัน ขณะที่ค้นหากระดูกอสูรไปด้วย สัมผัสวิญญาณของหวังหลินพบว่ามีเซียนหลายคนในหุบเขาซากศพ แต่ทุกคนกลับเพ่งสมาธิไปที่การหากระดูกอสูร แม้กระทั่งพวกเขาเจอหน้ากันทั้งหมดต่างพยักหน้าให้กันและผ่านกันไป หวังหลินครุ่นคิดเล็กน้อย หุบเขาซากศพไม่ได้มีเพียงลูกเดียว แต่มีจำนวนนับไม่ถ้วน แตกต่างกันตามขนาด มีเซียนน้อยคนลึกเข้าไปในหุบเขา นั่นหมายถึงโอกาสที่จะหากระดูกอสูรพบ หลังจากผ่านไปเก้าแห่ง มีซากอสูรเรียงรายมากขึ้น บางตัวมีขนาดใหญ่จนน่ากลัว หวังหลินยืนอยู่เหนือซากศพอสูรยักษ์ตนหนึ่ง แต่หลังจากตรวจสอบมันชั่วครู่ เขาก็ยกเลิกความคิดที่จะนำมันกลับไป แม้ว่าซากนี้จะขนาดใหญ่ มันกลับไม่มีพลังปราณในกระดูก นั่นหมายถึงมันไม่ได้เป็นอสูรวิญญาณ มันเป็นเพียงแค่ตัวใหญ่เท่านั้น ขณะที่เขาเข้าไปใกล้ใจกลางหุบเขาซากศพมากขึ้น สีของบอลแสงก็เข้มขึ้น หลังจากผ่านหุบเขาลูกที่เก้าไป หวังหลินไม่เจอเซียนคนไหนอีกเลย และจำนวนซากศพเพิ่มขึ้นอย่างมาก หวังหลินหยุดที่หุบเขาลูกที่เก้าอยู่ชั่วขณะ เขาระมัดระวังตัวมาก และกระจายสัมผัสวิญญาณออกมา หลังจากมาถึงหุบเขาลูกที่เก้า เขากลับรู้สึกว่ามันแตกต่างจากลูกที่แปด แต่กลับไม่สามารถบอกได้ว่าแตกต่างกันตรงไหน ทันใดนั้นรู้สึกได้ว่ามีสายตาคู่จับจ้องไปที่เขาตั้งแต่เข้ามา หวังหลินเหยียดยิ้มในใจ ขณะที่กวาดรอบด้านด้วยสัมผัสวิญญาณขอบเขตผี ดวงตาที่จ้องเขาหายไปทันที และหุบเขากลายเป็นเงียบสงัดอีกครั้ง หวังหลินครุ่นคิดเล็กน้อย จากนั้นรวบรวมกระดูกอสูรอย่างรวบๆ ก่อนที่จะเคลื่อนตัวไปหุบเขาลูกที่สิบ เมื่อมาถึงหุบเขาลูกที่สิบสาม บอลแสงแบ่งออกเป็นสองลูก ดวงตาหวังหลินสว่างขึ้น เขารู้ได้ว่านั่นหมายถึงคุณภาพของพลังปราณหยินได้ผ่านคุณภาพธรรมดาอันดับสิบและเข้าสู่คุณภาพดีอันดับหนึ่ง แล้วคลื่นพลังหยินมาจากหุบเขาลูกที่สิบสี่ หวังหลินรู้สึกได้ว่าร่างกายแข็งทื่อ เขามองไปรอบๆและถอนหายใจออกมา ความจริงแล้วสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับเขาในการปิดด่านฝึกตน ถึงเช่นนั้นแม้ว่ามันจะดูสงบ การที่ถูกนับว่าเป็นหนึ่งในสามเขตอันตราย มันต้องมีอันตรายแน่ๆ หวังหลินไม่กล้าปิดด่านฝึกตนเป็นเวลานาน แม้ว่าเงื่อนไขนี้จะดีแค่ไหนก่อนที่เขาจะเข้าใจสถานที่แห่งนี้ได้เต็มที่ เขาไม่อาจอยู่ที่นี่ได้นาน เว้นแต่จะมีความจำเป็น หวังหลินลังเลเล็กน้อย เขารวบรวมกระดูกอสูรมาได้ไม่กี่ชิ้น แม้ว่าคุณภาพของมันไม่ได้สูงมาก มันควรจะเพิ่มพลังให้กับค่ายกลเก้าโครงกระดูกได้บ้าง เล็กน้อย แต่เขายังไม่ยอมที่จะเดินจากไปตอนนี้ ด้วยตำแหน่งปัจจุบัน เขาสามารถดูได้ว่าหุบเขาลูกที่สิบสี่นั้นกว้างใหญ่แค่ไหน หุบเขาลูกที่สิบสี่นั้นเห็นได้ชัดว่าแตกต่างจากลูกที่สิบสาม มันขนาดใหญ่จนแทบจะนำลูกที่สิบสามมารวมกัน นอกจากนี้ สิ่งที่ประหลาดที่สุดในหุบเขาลูกที่สิบสี่ก็คือไม่มีซากศพในระยะสายตา ทั่วทั้งพื้นที่ปกคลุมไปด้วยน้ำค้างแข็ง สีน้ำเงิน เรืองรองที่ดูลึกลับ มองไกลๆหวังหลินจะเห็นได้ว่าหุบเขาลูกที่สิบสี่ไม่ได้เป็นใจกลางของหุบเขาซากศพ มันถูกนับได้ว่าเป็นครึ่งทางเท่านั้น หวังหลินส่ายศีรษะตัวเองและตัดสินใจหันกลับ ขณะที่เขากำลังจะกลับ เสียงคำรามหนึ่งดังออกมาจากพื้นที่ห่างไกล และมังกรยักษ์ยาวกว่าพันฟุตขึ้นมาในหมอก วังหลินเปลี่ยนสีหน้าทันที ขณะที่เขาก้าวถอยหลังและเข้าไปในพื้นดิน สัมผัสวิญญาณกระจายออกมาและจ้องไปที่มังกรยักษ์ ร่างมังกรมีขนาดใหญ่มาก ขณะที่มันเคลื่อนไหวได้สร้างลมกรรโชกขนาดใหญ่ เพียงครั้งเดียวมันก็ข้ามหุบเขาลูกที่สิบสามและเข้าไปในหุบเขาลูกที่สิบสี่เมื่อมังกรยักษ์ผ่านร่างหวังหลิน หยดเลือดสดๆหล่นจากท้องฟ้า หวังหลินมองขึ้นไปและเห็นได้ว่าท้องมังกรมีแผลขนาดใหญ่ แผลนั้นคลุมไปถึงครึ่งหนึ่งของร่างมังกร หวังหลินมองไปยังทิศทางที่มังกรจากมา และเห็นรอยเลือดเป็นทาง ดูเหมือนว่ามังกรตัวนี้จะเลือดไหลไม่หยุดบนเส้นทางนี้ มังกรหยุดเหนือหุบเขาลูกที่สิบสี่และดูเหมือนว่าเลือดที่ไหลออกมาจะไม่ต่างจากครั้งก่อน ขณะนั้นเองเขาก็เห็นมันคำรามครั้งสุดท้าย ขณะที่มันคำรามครั้งนี้ออกมาบรรยากาศโดยรอบกระเพื่อมและปล่อยคลื่นราวกับอยู่ในมหาสมุทรออกมา เหล่ากระดูกในพื้นที่อื่นกลายเป็นผุยผงและถูกผลักออกไปภายนอกโดยคลื่นอากาศนี้หวังหลินรู้สึกได้ว่าพื้นดินลึกสามนิ้วกลายร่อนหลุดออกมา เขารู้สึกตกใจสุดขีด มังกรตัวนี้อาจกระทั่งแข็งแกร่งกว่าเซียนขั้นวิญญาณแรกกำเนิดเสียอีก มันคำรามเช่นนี้เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงก่อนที่ดวงตาของมันจะหมองลง มันใช้ความแข็งแกร่งสุดท้ายเพื่อทุบน้ำแข็งบนพื้นและขุดลงไป ขณะเดียวกัน วังหลินกระโดดออกมาบนพื้นและพุ่งเข้าหามังกรโดยไม่ลังเล ในพริบตาเดียวเขาก็เข้ามาในหุบเขาลูกที่สิบสี่ ขณะที่ลอยอยู่ในอากาศ เขาจับหางมังกรที่กำลังจมลงและดึงมันด้วยแรงทั้งหมด เขาได้ยินเสียงแกรกขณะที่ร่างมังกรถูกดึงออกมา หัวใจเขาสั่นละลัวขณะที่จับร่างอันหนักหน่วงขึ้นมาและลอยออกจากหุบเขาซากศพ ร่างมังกรนั้นหนักเกินไป แม้เขาจะใช้พลังทั้งหมดในร่างกาย ก็แทบจะถือมันไม่ได้ หวังหลินได้ยินเสียงกระดูกทั้งตัวถูกบีบอัดภายในแรงกดดันนั้น แต่เมื่อเขาคิดว่าได้รับร่างมังกรที่เพิ่งตายไป วังหลินกลับลืมความเจ็บปวดนี้สิ้น หลังจากเหาะออกจากหุบเขาซากศพด้วยความทุลักทุเล หวังหลินเห็นเหล่าเซียนที่กำลังเก็บกระดูกแนวขอบทะเลปีศาจได้กระตุ้นสมบัติป้องกันทั้งหมดมองมาหาเขา อย่างตะลึงงัน เหล่าเซียนพวกนี้ต่างใช้สิ่งของพวกนี้เพื่อเกิดเรื่องขึ้นดังนั้น เมื่อมังกรปรากฏตัว ทั้งหมดกระจัดกระจาย เปิดใช้สมบัติป้องกันของตัวเอง และหาพื้นที่แข็งแกร่งเพื่อซ่อนตัว ถึงอย่างนั้นยังมีคนที่ร่างกายแตกสลายจากเสียงคำรามอยู่บ้าง หลังจากเอาตัวรอดไม่เพียงแต่จำเป็นต้องมีระดับฝึกตนในระดับหนึ่ง แต่ต้องมีไหวพริบด้วยเช่นกัน คนพวกนี้มาที่นี่เพื่อเพียงปีละครั้ง และอาศัยการขายกระดูกจากหุบเขาซากศพเพื่ออยู่รอด เพราะว่าพวกเขามาที่นี่ปีละครั้ง มีบางครั้งที่เห็นอสูรวิญญาณกำลังตายภายในหุบเขา แต่นี้เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นใครสักคนนำร่างอสูรวิญญาณที่เพิ่งตายออกมา พวกเขาไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน ทว่าคนผู้นี้ไม่เพียงแต่ทำมันเท่านั้น แต่ยังนำศพที่สมบูรณ์ของมังกรออกมาด้วย ร่างอันสมบูรณ์นั้นไม่ได้บุบสลาย ขณะเดียวกันเหล่าเซียนส่วนใหญ่สูญเสียเหตุผลของตนเองและเผยความโลภ หวังหลินรับรู้ได้ถึงสายตานับไม่ถ้วนที่จ้องมองเขา เขาปล่อยลมหายใจเยือกเย็นออกมา ขณะที่ก้าวไปบนพื้นและลงไปใต้ดินด้วยวิชาหลบหนีปฐพีรวมทั้งมังกรทั้งตัว ขณะที่เขาจมลงไป สัมผัสวิญญาณขอบเขตหวีพุ่งออกมา เหล่าเซียนทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ระดับขั้นต่ำกว่าแกนพลังปราณ ดังนั้นคนที่อยู่โดดเดี่ยวตายทันที ร่างมังกรนั้นใหญ่เกินไป ถึงแม้ว่าเขาจะดื่มน้ำพลังปราณไปด้วย ก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้รวดเร็วนัก หวังหลินเพียงแค่เคลื่อนไหวได้อย่างเชื่องช้าไปข้างหน้าถ้ำพร้อมจับร่างมังกรไปด้วย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ เพิ่มเติมตอนนี้ช่องของเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้ว เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนช่องได้นะครับ ขอบคุณมากครับ